พระภิกษุทั้งหลาย ผู้ที่บริจาคทานให้เหมาะสมแก่กาลนั้น ผลของทานชนิดนี้ย่อมเกิดขึ้นในภพต่อๆไป คือเป็นผู้ที่มั่งคั่งทรัพย์มาก พรั่งพร้อมด้วยกามคุณอารมณ์มหาศาล มีความเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่ปฐมวัย อันเป็นวัยหนุ่มสาว อันนี้ปฐมวัยนี่ช่วง มาถึง 25 ปีนะ เนาะ วัยรุ่นอะวัยหนุ่มสาวเนี่ย มีผลประโยชน์ที่จะพึงได้อย่างล้นเหลือ ก็คือตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนอายุ 25 ปีเนี่ย ได้ใช้ปัจจัย 4 แบบ โอ้โห พรั่งพร้อมอ่ะ
เกิดมาพร้อมเงินทองเขาเรียกเนาะ
ใช่ พร้อมเลย
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยท่านบอกว่าการละทานนะ หมายถึงว่าถ้าเราทำบุญตามกาล
ครับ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 เข้าใจครับ
เข้าใจใช่ไหม ถ้าเราทำบุญตามกาล หมายถึงกฐินอย่างเดียวไหม มันก็ไม่ทั้งหมดไง
ครับครับ
สมมุติว่าการเวลาเนี้ย อย่างเช่นเนี่ย ไม้เนี่ยไอ้พวกเนี้ยนะ
ครับ ครับ ครับ
การเนี้ยมันเหมาะสม
ครับครับครับ
เห็นไหม พอได้ทำแล้วเนี่ย เรียกการทานนะ คุณอุ่นเข้าใจไหมเนี่ย อาจารย์กำลังชี้อะไรเนี่ย การละทานนะนั่นน่ะ
อืม
เนี่ย สิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่เนี่ย
ครับ
เป็นการละทาน
ครับ
เหมาะแก่การ เข้าใจไหม อันนี้อย่างหนึ่ง แต่การที่เรียกกฐินนั่นอีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้เหมาะสมแก่การ
เหมาะสมแก่การครับ
การเวลาที่แบบว่า ตอนนั้นขณะนั้น
ต้องใช้
บุคคลเหล่านั้นนะ
ครับ
ต้องใช้เรื่องอะไร
ครับครับ
อย่างเงี้ย สมมติว่าที่ถูพื้นที่เนี่ยบกพร่องไม่มี
อืม
มีน้อยหรือว่าเก่าแล้วเงี้ย
ครับ ครับครับ
พอเรามองเห็นปั๊บ สมควรนะ ซื้อที่ถูพื้นมาอย่างเงี้ย
อื ม
เข้าใจไหม น้ำยา อย่างเงี้ย เข้าใจไหม อันนี้ก็
เหมือนที่เรา
ตามเหตุปัจจัยตามกาล
เขาเอาน้ำมาถวายอย่างนี้ใช่ไหมครับไม่มีน้ำกินเอามาเลยอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ ไม่มีน้ำดื่มอะไรเงี้ย
อ๋อตามการอ๋ออ๋อครับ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 
เอามา แล้วถ้าหากว่าเรารู้ว่า สมมติว่าพระภิกษุนะ หรือไม่ก็ใครก็ตาม ทำงานเหนื่อยๆ เราเห็นเหงื่อโชกเลยนะ
ครับ ครับ
โอ้โห เราต้องหาน้ำหาท่าไปให้ ก็เหมาะแก่การเหมือนกัน
อ่า
การนั้นน่ะ บุคคลนั้นน่ะ
ครับ
ปรารถนาน้ำดื่มน้ำเย็นๆ
อ๋อครับ
ปรารถนาสิ่งที่แบบว่าจะทำให้สัปปายะแก่ร่างกายอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อย่างเงี้ย มันก็สามารถไง
ถ้าเขาเอาเบียร์เย็นๆเลย
<laughs> เบียร์เย็นนั่นน่ะ ไม่เอา
<laughs> คนงานใหม่ๆเหนื่อยจังเลยเอาเบียร์เย็นๆอุ้ย
<laughs> ถ้าบอกว่า อ๋อคุณเอกเจอบ่อยใช่ไหม
เออ เออใช่ผมเจอบ่อยใช่ลูกน้อง
บอกว่า ลูกน้องเขา บอกว่าทำงานเหนื่อยๆหัวหน้าขอ
เออ ใช่เจ้านายขอเบียร์สักโหลอะไรเงี้ยเออ
สักโหลหนึ่งเย็นๆนะอะไรเงี้ย
เออ เย็นๆเหมาะแก่การงาน
เหมาะกับการ สมควรแก่เวลา
อันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะ
แต่ว่ามันเป็นอกุศล
ครับครับครับ
อาจารย์ไม่แชร์กลับด้วยนะ
ครับ ครับสาธุ
ยังมีอยู่ครั้งหนึ่งนี่ยกตัวอย่างนะยังปลื้มใจอยู่จนทุกวันนี้นะเอามาเล่าให้ฟังความปลื้มใจนะ
ครับ โอ้สาธุครับปลื้มใจต้องสาธุก่อน
ทุกคน
ใช่ครับ
คือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่สนามหลวง
ฮะ
นะสนามหลวงที่กรุงเทพอะนะ แถววัดพระแก้วอะเนาะ สนามหลวงเนี่ยตอนนั้นเขามีงานทางพระศาสนานี่แหละ งานศาสนา ทีนี้พระภิกษุรูปหนึ่งเนี่ยจัดแถว ให้คนเนี่ยจัดแถวเพื่อที่จะทำกุศลใหญ่ นี่วันนั้นเนี่ยแดดแรงมาก แรงกว่านี้เยอะเลย แล้วท่านปลงผม หัวไม่มีผมเท่าไหร่เลย
อืม
<laughs> แสงอาทิตย์ลงเต็มๆเลยนะ
ครับครับ
ทีนี้อาจารย์ก็กางร่มไปตัวเองก็
อ๋อ
หัวก็ไม่มีผมน้อยเหมือนกัน <laughs> ผมน้อย
ครับครับ
ก็กางร่มไปนี่เห็นปั๊บเนี่ย โอ้โห
กันจ่อง
ทันทีทันใดเลย
ครับ
คันชอง
กันจ่อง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 
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ร่มที่ถืออยู่อะค่ะ เอาไปถวายท่านเลย ในวันนั้นนะ
อ๋อ
ยังปลื้มจนทุกวันนี้เลย
สาธ
สาธุได้บุญด้วยกันุนะ <laughs> นี่เป็นอปราปรเจตนานะเนี่ย
สาธุ
นึกถึงวันนั้นนะไม่มีใครใส่ใจท่านเลยนะก็คือแบบ
พูดถึงก็
เราไม่รู้ว่าอาจจะเห็นเหมือนกันแต่เขาไม่ได้คิดแบบเราไงนี่เราก็กางร่มไปมันมีอยู่คันเดียวของเราอะนะ
ชื่นใจเนาะ
แต่วันนั้นอาจารย์เอาผ้า ในปกติถ้าเวลาอากาศร้อนๆอาจารย์จะเอาผ้าคลุมเนี่ย
ครับ
เอาคลุมหัวคลุมตัวไปด้วยอะนะ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อากาศร้อนแต่ว่าคลุมแล้วมันเย็น
ใช่ครับ
มันมีซับเหงื่อไง
ใช่ใช่ใช่
มันเย็นอาจารย์ก็จะคลุมเขาหมดเลยนะเนี่ยคลุมเหมือนคนหน้าหนาวอะ เอาไปใกล้ๆท่านบอกท่านเจ้าค่ะ โยมถวายเจ้าค่ะ ทีนี้ท่านจะรับเลยเนี่ยมันไม่ได้ไงอาจารย์ก็จัดแจงเลยมีผู้ชายอยู่ตรงนั้นพอดีเลย
อ่า
มานี่มานี่มานี่โยมมานี่มานี่โยมเร็ว เนี่ยจะถวายเนี่ยท่านรับอ่ะกางให้ท่านหน่อยอย่างเงี้ย
อืม ครับ
โอ้ยท่านคนเนี้ยทันทีทันใดเลย
อ่า
โอ้โห
เราก็ได้บุญด้วยเออ
กางทันทีเลย เหตุปัจจัยตอนนั้นอ่ะ
อ่า
สำเร็จเรียกบุญสำเร็จ
สำเร็จ
เห็นไหมเขาเรียกบุญสำเร็จอันนี้สำเร็จเลยนะ
ครับ ครับ
ก็เลยแบบเดินวันนั้นอ่ะเดินกลางสนามหลวงแบบลอยเลย
ปิติ โอ้ หลงทางออกไม่ได้ใช่ไหมครับหลง
ไม่หลง
เมื่อหลงทางออกไม่ได้
คุณเอก เดินหลงทางอะไร สนามหลวงสนามหลวงไม่มีหลงนะ มีอยู่แค่นั้นเองนะ
เออ
วันนั้นก็มีงานไงโอ้โหยังนึกถึงภาพเลยนะคะนั่นคือสิ่งที่เราประทับใจเนาะ
สาธุครับ
อันนี้หมายถึงว่านี่เรียกว่าการละทานเหมือนกันเห็นไหม
ครับครับ
คุณเอกก็เหมือนกันถ้าเจอใครที่ไหนนะหิวน้ำหิวท่าเนี่ยและอีกเรื่องนึงเนี่ยนี่ประทับใจเหมือนกันเลยนะเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
ครับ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 
อันนี้เป็นประสบการณ์เนาะ ไปผ้าป่าที่หนึ่งแถวอะไรนะ เดี๋ยวนะอุดรหรืออุบลนี่แหละ
ครับ
นะ เอ๊ะจำไม่ได้ละมันนานมากแล้วแต่จำเหตุการณ์ตรงนั้นได้ว่า
ครับ ครับ
ไปกับกลุ่มรถทัวร์นะ แล้วช่วงที่ รถทัวร์ขึ้นเขาอย่างเงี้ยค่ะมันขึ้นเขาทีนี้รถทัวร์มันขึ้นไม่ไหวมันดับตรงกลางระหว่างจะขึ้นจะลง
ฮะ ฮะ
<laughs>
ทุกคนก็ลงหมด
เดี๋ยว
อ๋อ
รถมันก็ไหล
ว้าย
ทีนี้ก็ต้องเบรกกันใช่ไหมแล้วก็คนก็ต้องรีบลง ลงเสร็จก็ต้องหาอะไรมาค้ำไว้ใช่ไหม
ครับครับ
ทีนี้อาจารย์ยังอยู่บนรถไงนะตอนนั้นนะ
ครับ ฮะ
ก็แบบว่าเหมือนคุยกับใครสักคนนึงก็ไม่รู้อะมองไม่เห็นอะแต่ก็พูดไปทั่วนะ
ฮะฮะฮะ
<laughs> ทีนี้พอรถมันอยู่กลางกลางพอดีเลย ก็พากันทีนี้ลงพอลงมาละ ดีนะรถไม่คว่ำลงเพราะว่าไอ้ข้างทางเนี่ยมัน
เหว
ไม่ใช่ถึงกับเหวหรอกแต่มันลงได้ไง
เทือกเขาภูพาน
นะ คุณขึ้นเขาจำไม่ได้หรอกจะไปอีกที่หนึ่ง
ภูพานฝั่งนู้นน่ะเป็นภูพานครับที่ขึ้นอย่างเงี้ย
ทีนี้ ช่วงที่ลงมาเนี่ย ไอเราเนี่ยมันเป็นประเภทที่แบบต้องสวดมนต์ของพระพุทธเจ้าอะนะ
ครับครับ
ก็สวดไปสิพระปริตรสวดบทไหนได้ก็งัดมา <laughs> งัดงัดงัดมา
อืมครับ
ก็ไปนั่งสวดสักพักหนึ่ง พระภิกษุประมาณ 2-3 รูป
ครับ
เดินลงมาจากเขา เดินเท้าเปล่าเหมือน ท่านไอ้นั่นอะอะไรนะแม่ที่ถือกลดด้วยอะ
ธุดงค์ครับ
เดินธุดงค์บัญญัติไม่ออก
อืมครับธุดงค์
มีแต่ปรมัตถ์อยู่ในใจ <laughs> บัญญัติคำไม่ออก
อ๋อ ขอโทษครับจำไม่ได้
<laughs> นั่นแหละพอท่านเดินมาไอ้เรากำลังสวดมนต์สวดมนต์เสร็จแล้วเดินหาน้ำขวดเต็มๆอย่างเงี้ย รีบเอาไปถวายเลย โอ้ยพอไปถวายแล้วท่านก็ฉัน เราก็ชื่นใจเลยตอนนั้นเลยอ่ะอันนี้ก็คือการละทานเหมือนกัน
อื ม อ๋อฮะ
ทำบุญแบบเหมาะสมกับการ
ครับ
ภิกษุร้อนเลยนะแดดอ่ะ
ครับ
ร้อนลงมาเลยเดินลงมา3
อืม
องค์
ครับ
เนี่ย
อืม
น้ำตัวเองไม่พอนะก็รีบบอกเอามาอีกขวดนึงเอามาอีกขวดนึง
อ่า ครับ
<laughs> เรียกเพื่อนๆบอกเอามา
ครับ
มาเร็วๆถวายกัน เป็นกุลีกุจออยู่ตรงนั้นนะเสียงดังลั่นป่าเลย <laughs> พอทำบุญกับพระภิกษุเสร็จแล้วแผ่บุญสิคราวนี้แบ่งให้เลยบอกว่าใครที่ทำให้ไม่ขึ้นไปอ่ะ
อืม ครับครับครับ ครับ อ่า
<laughs> รับบุญเลยเถอะ
อ่า
เนี่ยได้เหตุปัจจัยไหม
ฮะใช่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 ครับใช่
ได้เหตุปัจจัยเนาะ เพราะว่าใครที่ทำให้รถมันค้างอยู่อ่ะ
อ่า
นะ อยู่แถวเนี้ยนะอยากได้บุญก็ตอนเนี้ยมาเอาบุญเลยอย่างเงี้ยนะ
ฮะฮะฮะ
จริงๆแล้วทำผ้าป่าเสร็จ แล้วเดินทางจะไปอีกที่หนึ่ง แทนที่บุญที่คนทุกคนทำผ้าป่าตรงนั้นนะ ถ้าไม่มีบุญผ้าป่าตอนนั้นนะไม่รู้รถมันจะลงตอนไหนก็ยังไม่รู้เลย
อืม ครับครับเข้าใจครับ
เข้าใจใช่ไหม แต่พอบุญอาจจะมีบุญตรงนี้เราเชื่อเรื่องบุญเนาะบุญที่ทำกันผ้าป่าก่อนเดินทางอ่ะ มันคงจะมาช่วยอ่ะไม่ให้ลงไปแต่ว่าหยุด
อื
<laughs> ไปต่อไม่ได้
ม
ทีนี้ปรากฏว่าที่มันหยุดอ่ะเนี่ยอาจารย์สันนิษฐานเอาเองนะ พอขึ้นรถเสร็จอ่ะผ้าป่าเสร็จแล้วขึ้นรถเนี่ยคุยอะไรกัน เปิด เพลงอะไรก็
อ๋อ
คือแบบตีฆ้อง รำกันป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้ง
อ๋อ
แล้วก็ไม่ใช่เรียนอภิธรรมไงกลุ่มที่ไม่ใช่เรียนอภิธรรมทั้งหมด ก็ปนๆกันไปอย่างเงี้ย
ครับครับ
ก็เสียงดังหรือเหมือนกับว่า มันเพิ่งจะทำบุญมา แทนที่จะแบบว่าสงบกันนะสงบเงียบกันนะหรือไม่ก็คุยกันเบาๆหรือไม่ก็มีกิจกรรมอย่างอื่นอาจจะพูดธรรมะ
ครับครับ
ฟังธรรมะเงี้ย
ครับครับ
แต่มันไม่ใช่ไง ขึ้นรถไปปั๊บก็คุยแต่เรื่องสารเพเหระกัน
อืม
ทีนี้อาจารย์นึกในใจนะตอนนั้นนะว่า ทำไมพวกเราถึงแบบเพิ่งทำบุญกันมานะ ทำไมถึง ไม่สงบเสงี่ยมกัน
อื ม
รู้ไหมว่า เดี๋ยวจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม
อืม
เพราะว่าเราเดินทางกลางป่า เดินทางนะอันตรายนะ ถ้าเดินทางแล้วไม่สวดมนต์กันเนี่ยไม่พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณหรือว่าไม่พูดธรรมะตลอดเส้นทางนะระวังให้ดี
อืม
อันนี้น่ากลัวนะ ถ้าถึงคราวถึงจังหวัดมานะ อันนี้ทำบุญผ้าป่าตะกี้แล้วขึ้นรถนะรถมันถึงได้ค้างเติ่งแค่เขาอย่างเงี้ยคิดดู
อืม ครับครับครับ
ไม่ให้ลงไม่ขึ้นน่ะ
อ๋อ
คิดดูแล้วกันเนี่ยนี่พูดถึงนี่เสริมเล่าให้ฟังเฉยๆ
อ๋อครับเสริมครับ
<laughs> อ่ะเอาต่อ
อนุคหะครับ
นะแต่พวกเราก็ต้องฝึกทำนะการทานเนี่ยนะ
ครับครับ
ต้องฝึกทำ ต่อไปอนุคหิตทาน ดูกระภิกษุทั้งหลายผู้บริจาคทานโดยการสละอย่างแท้จริง ไม่มีการยึดเหนี่ยวห่วงใยในวัตถุทานนั้น ผลของทานชนิดนี้ย่อมเกิดขึ้นในภพต่อๆไปคือ เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากพรั่งพร้อมไปด้วยกามคุณอารมณ์อย่างมหาศาลมีจิตน้อมอยู่ในการที่จะเสวยกามคุณที่ตนมีอยู่อย่างผาสุกสบาย มิใช่เพียงแต่เป็นคนเฝ้าทรัพย์โอ๊ยตบท้ายด้วยคำว่าคนเฝ้าทรัพย์
ฮะมิใช่ ครับ ใช้ทรัพย์ตัวเองยังมีประโยชน์
คนหลายๆคนนะ
ฮะ
ได้ทรัพย์สมบัติมา
ข้าวมันยังไม่ได้ใช้
หวงมาก หวงใช่มัจฉริยะหนักมาก ไม่ใช้เองแล้วก็ไม่แบ่งปันผู้อื่นใช้ด้วยนะ
ขี้เหนียวเหรอฮะ
ขี้เหนียวสิคะเนี่ยถือว่ามัจฉริยะนะ หลายคนเป็นแบบนี้นะ
แล้วอีกจำพวกที่ว่า ตนน่ะมีทรัพย์สินมาก
ค่ะ
แต่เหมือนก็ไม่พอใจทรัพย์สินของตนแบบแต่งตรงแต่งกาย
อ๋อมีมากแล้วยังไม่พอใจว่ามันต้องเพิ่มอีกใช่ไหม
ไม่ครับอาจจะไม่พอใจในการใช้ทรัพย์ของตนน่ะเช่นยังแต่งตัวมอซอกินอะไรที่มันอย่างนี้อยู่เงี้ยทั้งที่ตัวเองรวย
อ๋อ อ๋อมีค่ะ
อย่างนี้เขาเรียกอะไรนะฮะ
มีทรัพย์สินเยอะแยะเลยมีเงินซื้อของกินดีๆด้วย
ใช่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 
ใช่ไหม
ใช่
มีเงินซื้อของเสื้อผ้าใส่ดีๆด้วยเนาะ
ใช่
แต่ไม่เอา
แต่ ไม่อย่างนี้เลย
เขายินดีในการกินอยู่แบบยาจกใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเนี่ยอันนี้ก็กรรมค่ะ
อ๋อ
มัจฉริยะเหมือนกัน
ครับ
มัจฉริยะที่ตัวเองเคยทำเอาไว้หลายภพหลายชาติเนี่ย
อืม
ไอ้ความตระหนี่เนี่ยมีมากแค่ไหน
สมบัติเก็บไว้
ใช่
แม้นคนอื่นก็ไม่สละให้
สมบัติเก็บไว้ให้ลูกหลานแย่งชิง
ตัวเองก็แบบไม่กินไม่ใช้แบบ
ใช่ไม
ยินดีพอใจในอาหารบูด
่
ใช่
อาหารเน่าอาหารค้างคืน
ใช่ ใช่
แต่เอาตรงโน้น
คนโบราณสมัยก่อนจะเจอเยอะ
เออ
เอาจริงๆนะคนสมัยก่อนเขาจะไม่
แล้ว
ชอบอยู่แบบ
<laughs> แล้วเสื้อผ้า
เขาจะ
นี้
ดีๆแทนที่จะมีใส่ก็ไม่ใส่นะ
สมถะ
ไม่เอา
ไม่ยินดี
ครับไม่ยินดี
เขาเรียกว่าเนี่ยจิตที่ไม่ยินดีในการ เรียกว่ากามคุณอารมณ์มันดีมันสามารถนะกามคุณอารมณ์สามารถทำให้ตัวเองอยู่ดีกินดีนะแต่ว่าไม่ยินดีในการใช้กามคุณอารมณ์
เขาเรียกว่าอยู่ในกาลทานใช่ไหมฮะ
ไม่คนพวกนี้ก็ทำบุญเหมือนกัน
ครับ
ทำปัจจัยสี่เหมือนกันเขาเคยทำเอาไว้แต่เขาหวง
อ๋อ ถึงมีทรัพย์มาก
มีทรัพย์แต่
อ๋อ
มัจฉริยะของเขามีกำลัง
อ๋อครับ
มันมีกำลังมากกว่า
มีทรัพย์แต่ไม่ได้ใช้ทรัพย์
ใช่มีแต่ไม่
ทีนี้
หาให้คนอื่นใช้
ได้ใช้ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ใช้ทรัพย์ของตัวเองแล้วเหมือนกับว่า กลายเป็นพวกเฝ้า ทรัพย์สมบัติของตัวเองไป
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อย่างเงี้ย อันนี้เนี่ยมันเป็นกรรมเรื่องของมัจฉริยะโดยตรง ให้เราเข้าใจเลย แล้วชาตินี้เหมือนกันถ้าพวกเราอ่ะ มีกินมีใช้พอประมาณก็ดีนะ
ครับ
หรือมีมากกว่าก็แล้วแต่เราสามารถที่จะเป็นสหายทานก็ได้เป็นปณีตทานก็ได้เป็นสามิทานนะ
ครับ
ถ้าเราสามารถแต่เรายังไม่ค่อยจะทำอย่างเงี้ยนะ ระวังไว้เลย
ครับ
เราจะมีอุปนิสัยตระหนี่
อืม
ตระหนี่ตัวเอง เห็นไหม เพราะตระหนี่ผู้อื่นจนเคยไง ไอ้ความตระหนี่ตรงนั้นอ่ะมันจะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ได้กินไม่ได้ใช้เหมือนกันเลย
ตระหนี่ตัวเอง
ค่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยตระหนี่ตัวเองอ่ะ
ย้อนกลับ
ยินดีใช่มันย้อนกลับถูกต้อง แต่ต่างกันกับอนุคหิตทานนี่ไง
ครับ ครับ
เห็นไหม
ครับ
คนที่สละแล้วไม่ห่วงใย
อืมครับ
ในวัตถุก็คือคำว่าจาคะ
ครับ
อโลภะเจตสิกเป็นตัวจาคะ
ครับ ครับ
สละก็คือต้องขาด เข้าใจเนาะ
ครับ
ต้องให้ขาดเลยแล้วต้องไม่ไปใส่ใจว่าวัตถุที่เราให้นั้นนะเป็นของเรา ต้องวางใจให้ดีเลย
เราให้แล้วครับครับ
การที่ให้นั่นน่ะใครเป็นเจ้าทรัพย์ต่อไปล่ะ
ก็
คนรับใช่ไหมล่ะ
ใช่คนรับ
คนรับสิต้องเป็นเจ้าทรัพย์ใช่ไหมไม่ใช่เราแล้วไม่ใช่ของเราแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเราจะสละให้เขาก็คือต้องเป็นเขาและเป็นเจ้าของที่เราจะบอกว่าอันนั้นยังเป็นของฉันอยู่เลย
อ่าฮะ
อย่างเขาไอ้โต๊ะตัวเนี้ยโต๊ะนมนวมเนี่ยโต๊ะที่นั่งตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นค่ะข้างหลังนะ
อ๋อฮะ
นะม้านวมตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
ถ้าใครก็ตามนะบอกว่าอันนั้นอ่ะ ฉันซื้อนะมีส่วนซื้อนะนั่นอ่ะฉันได้ซื้อด้วยนะนั่นอ่ะอย่างเงี้ย ของฉันนั่นน่ะเงินของฉันด้วยนะนั่นอ่ะอย่างเงี้ย ถ้าบอกว่าเงินของฉันด้วยอย่างเงี้ยนะต้องระวังให้ดีนะ แต่ตรงกันข้ามบอกว่าพอเห็นปั๊บเนี่ยชื่นใจจังเลยเนี่ย ที่ได้สละสิ่งนี้
จริง ชื่นใจ
ชื่นใจจังเลยที่เห็น
ชื่นใจ
<laughs> สละเนี่ยชื่นใจมากเลย
สละเพื่อนผมสละมาชื่นใจ
ใช่
ใช่ครับ
เดี๋ยวรู้ไหมว่าไอ้ตัวนั้นน่ะฉันขอแล้วเอาไปใช้ในห้อง
โอ้ แล้วผมสละมาแล้วผมสละมาให้วัดผมชื่นใจชื่นใจชื่นใจอืม
<laughs> นั่นแหละเอาชื่นใจเลยนั่นแหละ แล้วอาจารย์รู้ด้วยว่าเป็นของคุณที่คุณสละมา
เอาละฮะละฮะ
เดี๋ยวอาจารย์จะเอาไปใช้ให้ได้บุญนะ
นี่ สาธุ
<laughs> แล้วเก้าอี้ของที่คุณปุ่นสละ ซื้อสละวันนั้นนะเก้าอี้สีเขียวอะคุณปุ่นจำได้ไหม เก้าอี้สีเขียวยังอยู่นะอาจารย์ใช้ ประจำเลยนะ เห็นไหม
ครับ
นั่งทีไรก็นึกถึงคนให้
นี่ <laughs> สาธุ
<laughs> เห็นไหม
อาจารย์ดูรู้สึกหนักๆเลยไม่รู้
ฮะ
<laughs> เขานั่งทับหนักๆเลยไม่รู้
<laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> อันนี้เล่าให้ฟังว่าสิ่งที่เราสละไปแล้วเนี่ยมุ่งหมายถึงว่า
แซวเล่นแซวเล่น
เราปลื้มใจดีกว่าเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เรียกว่าอปราประเจตนาต้องเกิดอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เรามองเห็นวัตถุของเราทีไรเนี่ยเราปลื้มอย่างเงี้ยนี่เรียกว่าสละขาด
ครับ
เนาะ
ครับ
พอสละขาดอย่างนี้เนี่ยผลนี่จะกลายเป็นคนมั่งมีสีสุขนะคือทรัพย์มาก เนี่ยกามคุณอารมณ์ก็คือปัจจัยสี่ต่างๆเนี่ย